พี่ดูไอ้แก่สองคนนั่นสิ หรือว่ามันจะมาตามทวงเงินเราอะ
ผมต้องปกปิดเรื่องส่วนตัวผมให้เป็นความลับที่สุด ถ้าคนในงานรู้ว่าผมเป็นลูกของไอ้แก่สองคนเนี้ย ผมเสียตำแหน่งรองผู้จัดการไปแน่เลย นี่ เข้ามาทำอะไรตรงนี้ไอ้แก่
วิน <laughs> แม่ก็มาร่วมงานเลี้ยงไง
<laughs> อีแก่บ้านนอกสองคนนี่ไม่ได้แหกตาดูเหรอฮะ ว่าสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่อะไร
นี่ พวกแกแอบเข้ามาที่นี่ใช่ไหม ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับพวกแก
เฮ้ยไม่ไม่ไม่แม่ไม่ได้แอบเข้ามา แต่พ่อกับแม่ถูกเชิญให้มางานนี้
อ๋อ พวกแกถูกเชิญเหรอ ไหนบัตรเชิญ